เที่ยวหน่อยนะ วันนี้เราจะมาเข้าครัวกันค่ะทุกคน ไป เมนูวันนี้นะคะ คือทอดไก่ แล้วก็จะต้องล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วยรสดีค่ะ ไป ใส่เข้าไป แล้วก็ชูรส ตามใจชอบ แล้วก็ซอสปรุงรส บ้านอื่นปรุงยังไงไม่รู้แต่บ้านหนูปรุงอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วโคเลค่ะ ปึ๊บ นั่น พักไว้สักแป๊บ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟใส่น้ำมันลงไป พอแล้ว ทิชชู่ก็ไม่เก็บ รอน้ำมันเดือดค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาไก่ใส่ลงไปเลย วันนี้เราจะทำทั้งหมดสี่น่องสี่ปีก
วันนี้จะมาทำเมนูไข่ตุ๋น
ตอกเลย ตอกเป็นบอนอ
เอ้ย
ดุย
<laughs> อีกฟองหนึ่ง เลอะเทอะละ เอาอีกปะน้องอินกินด้วยใช่ไหม
ถามพี่อิ่มกินไหม
อาพี่กินไข่ตุ๋นไหม ไม่ได้ยิน
อือหือ อือหือ skill ในการตอก อือหือ ฮึบ ฮึบ เอ้ย
ตีไข่
ตีไข่ทีนี้ จับถ้วยด้วยลูก
โอ้จิ้ม
อืม น้ำ ตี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  ตีให้มันเข้ากันลูก
แค่นี้พอมั้ง แล้วค่อยมาดู
ใส่อะไรคะ ใส่ซอส
ใส่อีกใส่อีกเลยเพราะว่าไข่เยอะ
เลือกนี้ก็ก็พอนะ
อีกอีกอีก พอแล้วพอแล้ว ใส่พริกไทย
ใส่พริกไทย
เฮ้พริกไทยออกมาสิ
เปิดได้ไหม อ่ะ มันต้องตกตุด
เออ
<laughs> อีก พอแล้ว
เออ ทีนี้ใส่รสดีค่ะ
รสดี
รสดีอันนี้
ใช่ค่ะ
เหลืออันน้อยนิดมาก
ชูรสใส่หรือยัง
ชูรสยัง
รสดีเป็นอันน้อยมาก
ใส่อีก
อีกลูก
นั่นแหละ
เออ
พอละ
นั่นแหละ
พอละ
ต่อไปชูรสค่ะ ใช่แล้ว อือ อี
โอแอปเปิ้ลคือหนูแบบอยากจะหัวเราะอัน คือหนูอยากสงสัยมากเลยทำไมอันนี้มันน้อยจัง
มันจะหมดแล้ว
พอละ
พอแล้วค่ะ ทีนี้ก็
คน
โคเรโคเรค่ะ โคเรแรงๆเลยทีนี้ จับถ้วยด้วย โคเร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  เข้ากันยัง หนูคิดว่ามันเข้ากันหรือยังคะ
เข้ากันแล้ว
คนแรง
นะน้ำฝนช่วยคนหน่อย มันจะได้เข้ากัน
ยู
ระวังนะ เอาฝาปิด นั่นแหละ ฝาก็ไม่พอดี
ไม่มีฝาหรอ โอเค
บาย เปิด โอ้ย
ครับ
เสร็จแล้
ได้
ฝีมือ
ว
แล้ว
ใคร
ฝีมือ
ฝีมือใครนะ
ฝีมือหนูเองค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวรอมัน
อ้าวรอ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 
รอรอมันเย็นก่อนครับ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่
ไปเดี๋ยวว้าไปตอนมันเย็นเลยไป จ้าไข่ตุ๋นฝีมือน้องอิง ต้มยำปลากระป๋องฝีมือน้าฝน ไก่ทอดฝีมือน้าเปิ้ล
แล้วก็คนชิมอยู่ทางนี้
และคนชิมอยู่ทางนี้ไม่ช่วยอะไรเลย
ช่วยแค่ชิม
ช่วยกิน
อ้าวชิมเบิ้งมาเด้อกินข้าว
ลุย
แข็ง
อย่าบน
อย่าบ่นค่ะคุณคุณ
มันแข็งเพราะตรงข้างๆ
มันแข็งไปข้างๆนั่นแหละ
คุณไม่ทำอะไร
เป็นไง
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อืม นั่งนั่งให้เรียบร้อยหน่อยลูก
คนรักษาประเพณีไทย
อืม เป็นไงคะ อืม นะ
อร่อยครับ
กินตอนไหนวะ
คนรักษาประเพณีไทย
จ้ามาเด้อกินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน คลิปหน้าจะไปกินอะไรต่อทำอะไรต่อ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
แล้วก็เลี้ยงหมาด้วยนะคะ